สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกัน ตอนนี้อยู่บนรถแล้วนะคะ เป็นไรไม่รู้ ตอนนี้เราก็มีชาวแก๊งอีกคนนะคะ ก็คือโบค่ะ เย้ เย่ทำไม
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จุดพักรถแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้อยู่เพชรบุรีปะน่าจะไปไหนอะ
มันจะถาม
คนขับหนีไปแล้ว ตอนนี้เราถึงที่พักกันแล้วนะคะ อยู่ที่ออคิดพาราไดซ์นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องแต่ละห้องกันดีกว่า ว่าจะเป็นยังไง อันนี้เป็นห้องแรกนะคะ รีวิวห้องแรกหน่อยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง
ห้องนี้ต้องเป็นของเรา
อันนี้รีวิวรีวิวรวมๆว่าห้องนี้มีอะไรบ้าง
สวยที่สุดแล้วในบรรดาสามห้อง
หมายถึงห้อง
อ๋อ
หรือว่าคน
คน
<laughs>
สวยมาก อันนี้คือแบบ
ลิ้นชักเยอะเนาะห้องนี้
คือมีให้เก็บเยอะอะ แต่ว่าห้องเนี้ยจะไม่ใช่ตู้ แต่ว่าไม่ใช่ตู้เสื้อผ้า แต่ว่าจะเป็นเก๊ะ แล้วก็เป็นโต๊ะเล็กๆเฉยๆ
อ๋อ อืม
แต่เดี๋ยวลองไปดูห้องต่อไปมันจะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือน
อืมค่ะ มีมีข้างนอกด้วยวิวข้างนอก
นะถ้าสมมติห้องเนี้ยมันเปิดประตูออกไปใช่ไหม มันอาจจะไปเป็นลานเลย
อืม
มันจะไปเป็นลาน พอทะลุออกไปก็จะเป็นโต๊ะที่เวลาเราเวลานั่งกินกันแต่ถ้าห้องอื่นอ่ะ
ใช่ค่ะตรงนี้
ก็คือมันจะเป็นห้องด้านในมันอาจจะไม่เหมือนกัน
อืม ไปไปดูแต่ละห้อง ไปดูห้องห้องที่สองนะคะ ก็จะ
นี่อันนี้เป็นห้องที่สองนะคะ
ห้องใหญ่สุดเลยนะห้องนี้
อันนี้คือจะเป็นห้องใหญ่สุด แต่ว่าห้องเนี้ยจะเปิดเปิดหน้าต่าง เปิดตรงนี้ออกไปก็คือ มันจะไม่ใช่วิว
อืม
แต่ว่ามันก็ออกไปได้ แต่มันจะเป็นกำแพง แต่มันเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุด
แต่มีกำแพงไว้ดู
แต่เป็นกำแพงก็คือไม่ได้มีอะไรอ่ะ
เออ ก็มีสายไฟ
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เออ แต่ว่าตรงนี้มันดูแบบ
ใช่ ห้องนี้เป็นห้องแบบที่ใหญ่ที่สุด
คลีนคลีน อืม ตกแต่ง
เปิดนอนๆอยู่อยากใส่อ่ะ
สวย อ่า โดยรวมนะคะ เปิดตู้ดีกว่า ตู้ใหญ่อยู่นะห้องนี้
ใช่ เพราะว่าห้องที่เมื่อกี้ห้องเราที่เราดูกันห้องแรกก็คือ มันก็สวย แต่ว่ามันจะไม่มีตู้
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยก็คือมันจะมีตู้นี่
โห ตู้ใหญ่มาก
ก็คือตู้ใหญ่อะ
ดูดิ เขาให้ที่แขวนเยอะมากอะทุกคน
ใช่คือใหญ่มาก ตรงนี้นะเป็นมุมที่อยู่แบบตรงกลาง อยู่ตรงกลางหน้าห้องระหว่างสองห้องนะ อันนี้ตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบโบชัวที่เที่ยว
เออ เอามาเปิดห้องที่สามค่ะ
อันนี้เป็นห้องที่สามนะคะ
อ่า ห้องนี้เล็กกว่า
ห้องนี้เล็กที่สุดแล้ว แต่ว่าเหมือนแบบว่าห้องนี้จะมี
ไว้ทำงาน
มีอุปกรณ์เยอะที่สุด เหมือนแบบมีทั้งตู้ด้วย มีทั้งโต๊ะด้วย
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนโต๊ะทำงานนะคะ ก็จะมีโคมไฟให้ด้วยตรงนี้ อันนี้ อันนี้ เครื่องปริ้นก็มีนะคะ
ใช่ คือเหมือนว่าห้องเนี้ยมันเล็กสุด แต่ว่าเหมือนมันรวมระหว่างตู้เสื้อผ้ากับโต๊ะกับโต๊ะอันนั้นอะเอามารวมกัน แต่ว่าไว้ที่ห้องนี้คือห้องเนี้ยเป็นห้องที่เหมือนแบบมีทั้งสองอย่างนี่แต่เปิดมาก็คือห้องนั้นใหญ่ก็จริงแต่เปิดไปแล้วเป็นกำแพง
อืม อันนี้ก็
แต่ห้องเนี้ยก็คือพอเปิดออกมาแล้วก็คือจะมาเปลี่ยนแล้วเป็นแบบว่าส่วนย่อม นี่พอออกไปปุ๊บก็จะเป็นแบบว่า
สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำดูดี
เล่นพร้อมเล่นน้ำต่อได้เลยค่ะ
นี่นี่คือเตาที่เย็นนี้เราจะทำกินกันนะคะ
อันนี้ให้ เล็กเนาะ
ใช่ นี่อันนี้เป็นสระว่ายน้ำ
<laughs> อุ้ยสวย โซนห้องครัวก็จะมีอะไรบ้าง
ใช่ตรงนี้นะก็จะมีมีเตามีเตา
แล้วมีเตาอบ มีเตาอบแล้วก็มีเตาไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีเครื่องปรุง เครื่องปรุงอยู่ อันนี้เป็นไมโครเวฟแบบ built-in นะครับ
โอ้
ของ Electrolux ดูได้เลยเนี่ยดู
เอ้ย
ตอนนี้ตอนนี้ตั้งไฟไว้อุณหภูมิ
เป็นโคตร
สองร้อย นะ บนล่าง เดี๋ยวเราจะอบหมู
อืม
อันนี้เป็นเครื่องทำกาแฟนะครับ
เราเปลี่ยนจากอบหมูเป็นอบไก่ที่บ้าน
แต่วันนี้เราไม่ได้เอาเม็ดกาแฟมาเราเลยจะชงกินเอา
อะไรอ่ะ
หรือว่า
อ๋อ ไม่รู้ว่าอ่านก่อนนอนไง
ชิบหายแล้ว
สวดมนต์ปะ มันคือหนังสือสวดมนต์ปะ
ใช่มันเป็น
เออ แบบก่อนนอน
หรือว่าที่นี่จะมี
ไม่ใช่
มี
ไม่ใช่
ข้างนอกตึงให้
ถ้าเจอก็เจอหมด
ความชุ่มชื้นข้างในไม่
ใช่ แถมที่พักที่เนี่ยเขายังให้เครื่องซักผ้าไว้ใช้คือไม่กี่ก๊อกอ่ะ คือมีสระว่ายน้ำมีเครื่องซักผ้ามีแบบเหมือนมี
ครบ
สิ่งของอำนวยความสะดวกเยอะมากอ่ะแล้วคือราคาก็ไม่แพงมาก
อืมใช่ อืม
ราคาอยู่ที่ ก็คือเรามากันสองวันหนึ่งคืนใช่ไหม
ใช่
ก็ราคาตกอยู่ที่ประมาณสี่พันสองร้อยบาท
สี่พันสามมั้ง ใช่ค่ะ
ก็คือราคาประมาณนี้คือไม่แพงเลยมากันก็คือหารกันตกคนละไม่กี่บาทเอง
อืม
จริงๆแล้วบ้านหลังนี้คือมีพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันจะมองไปแล้วเห็นเขาด้วยนะคะ แต่ว่าถ้ามองผ่านกล้องแล้วจะไม่มีแต่เราขอใช้โดรนบินนะคะ
อ่า
นี่เป็นไงเราจะได้เห็นวิวเขาด้วย บ้านราคาไม่ถึง ห้าพัน บาทนะคะ แต่เราจะมีโดรนบินด้วย
เออเยกู นี่วิธี ทำหอยอะไรนะหอยหอยเชลล์ฉบับเรา
หอยเชลล์ อันนี้น่ากิน ห้าดาวนะคะ ห้าดาวค่ะทำเองล้างเอง
<laughs> ล้างเองหมดเลย อืม
จุ้ง
จุ้ง
ตัวใหญ่มาก
กุ้งกล้ามกะ
ติดปะ
ใหญ่มาก
ดูอย่างอื่นก็จะมีปลาหมึก อันนี้หมู แล้วก็มีกุ้งอีกที แล้วก็พวกบรรดาหอยหอยเนี่ย
หมักเนี่ยแล้วก็เอาไปทอด ผมว่าจะชวนลงไปเซลฟี่กันในน้ำซะหน่อย
อย่าอย่า
น้ำจิ้มกระโดดลงมา เออ แอมดูที่จิ้มลงมา
เอ้ย
เดี๋ยวลองไหว้นะเบาๆนะแบบหลับหูหลับตาไหว้มาแอมมาแข่งกัน
โชว์ช็อตว่าโชว์ช็อตว่า
มาแอมมาไหว้แข่งกัน
น่ากลัว
สิ่งที่เรียกว่ารายได้ใช่
ก็ก็คล้ายๆที่มึงเวลาที่แบบใครมาลอกเลียนแบบที่เราชอบเล่นกันว่าไม่เอากูจดลิขสิทธิ์แล้วอะไรเงี้ย
แต่มันก็ต้องจด แต่เรื่องจดก็ไม่เกี่ยวภาษีได้ก็ไม่จด
เป็นคนกินดึกปะปกติ อ๋อช่วงนี้ลดใช่ไหม รอเตรียมตัวอาบน้ำ แต่ตอนนี้คือแบบเพลียมาก เดี๋ยวเราจะเช็คเอาท์ออกกันแล้วนะคะ เราจะกลับกันแล้ว รถคันนี้สีดำ
ว่าต้องมีอะไรแปลกๆกับรถกูแน่เลย
ไปเถอะ ไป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 รีบไปเลยวะ
อันนี้คาเฟ่ที่เราจะไปกันนะ ดูตามแมปเอา ใกล้ถึงแล้ว เรามาถึงกันแล้ว ร้านชื่ออบอุ่นนะคะ นี่ เออ น่ากินอ่ะ ชาเขียว
นี่นะคะทุกคน อันนี้เราใช้กล้องแบบที่บินอะโดรนอะโดรนบินขึ้นไปสูงๆเอาไอ้เหี้ยขึ้นเอง
เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อย
แล้วเดี๋ยวพูดก่อนว่าเดี๋ยวจะมีโดรนขึ้นแล้วมึงก็ยกไง
โอ้